บรรยากาศสวยแน่จ้า ตะเวนขึ้นสูงเติบนะ ลุงปลูกหยังลุง คุณลุงเพิ่นเอาอะไรไปปลูก เอามะละกอไปปลูก ตะเวนขึ้นสูง ท้องฟ้าลายๆแบบนี้ บ่แม่นเห็ดปวกสิออกบ่คุณลุง ปู่ย่าตายายเพิ่นเคยบอกว่าถ้าท้องฟ้าลายๆแบบนี้อะ เพิ่นว่าเห็ดปวกมันสิออก มันแม่นอีหลีบ่พี่น้อง <laughs> มื้อนี้ก็ท้องฟ้าลายเด้มันสิออกให้เราเห็นบ่เห็ดปวก ลุงเลาก็เลาะ เอาบักหุ่งปลูกนำ นำที่ว่างๆ โอ้ท้องฟ้าลายอีหลี ไปหาเห็ดปวก เด้อมื้อนี้ลุงเอ้ย แต่ว่าสวนลุงหญ้าขึ้นอีกแล้วพี่น้อง ตัดไปวังบ่เท่าใดนั่นขึ้นอีกแล้ว หญ้าขึ้นไวไว งานเข้าคุณลุงอีกแล้ว งานเข้าลุงอีกแล้ว เขาก็ออกฮวงแล้วพี่น้อง <laughs> จักพันธุ์อิหยังก็บ่รู้ ออกฮวงแล้ว แต่ว่าพี่น้อง ออกมาทยอยออกอยู่แต่ว่านกก็ทยอยกินเด้อพี่น้องเอ้ย กินนมข้าวอะนะ เพราะว่าสวนอื่นเพิ่นยัง นาอื่นเพิ่นยังบ่ออก แต่อันนี้สงสัยมันเป็น เป็นข้าว ข้าวสามเดือน อายุสามเดือน โอ้ ข้าวที่สามเดือนน่ะนะ เขาเอิ้นข้าวอิหยังดอก เป็นนมข้าวแล้วเพิ่นก็เอาไปกิน คนบ่ได้กินดอกนี่รุ่นนี้นี่ เบิ่งฮอยเพิ่นกิน กินจนเกลี้ยงเลยเด้อพี่น้อง <laughs> บ่ได้ บ่ได้แก่ให้เห็น บ่ได้แก่ได้เฮ็ดพันธุ์ดอก แต่ว่าเฮ็ดพันธุ์มาปลูกเพิ่นก็กินคือเก่า นอกจากจะปลูกเป็นบริเวณกว้างมันจั่งสิเหลือ มีนาหลายหลายไร่พู้นล่ะ แต่ว่าอันนี้เราปลูก แค่ว่ากินเราเอง ให้เป็ดให้ไก่ บักหุ่งกำลังออกดอก ถ้าหากบ่เน่าคือสิได้กินอยู่พี่น้อง เบิ่งเพิ่นคือสิแข็งแรงอยู่ โอ้ย มื้อนี้สิต้องมาตกเบ็ดละ ดูซิว่าหอยมาเกาะไหม จะได้เก็บหอยอีกหรือยัง หอยยังโตบ่ใหญ่เลย คันมื้อใดบ่มีอาหารป้าก็สิมาหายก ยกก้านบักพร้าวนี่แหละ ก็สิได้หอยไปเฮ็ดอาหาร อืม ก็พอมีอยู่แต่บ่หลาย สวยเลยพี่น้อง ไปเฮ็ดกับข้าวกินก่อน สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไปจ้า ปลูกแล้วล่ะบ่ลุง นี่เด้ต้นบักหุ่งเพิ่นปลูกใหม่ ว่าแต่มีเบี้ยมันเพิ่นก็เอามาปลูก เอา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  เฮ็ดหยังกันอีกล่ะกินแล้วแล้วก็อย่าเกเรติล่ะ กินแล้วเพิ่นก็สิเคลียร์จักหน่อยก็เป็นเดินบ่มีหญ้าดอกก็สิกินหญ้าไปนำ สวัสดีค่ะ